สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอ็ม Channel ครับ อันนี้ก็มาเปิดภาพอยู่ธงนาคือเก่า มื้อนี้ผ่านมาก็มาพ้อน้องเพิ่นกำลังหว่านแหอยู่
สวัสดีครับ
กำลังสิกินข้าว
ครับพี่น้องมา
เบิ่งหัวหน้าเพิ่นก็ยืนขัดหลัง
สวัสดีครับ
วันนี้มาเบิ่งเพิ่นได้หยังกินมื้อนี้ อ๋อ กินข้าวเที่ยงบ่นี่
แม่น
อ๋อ ปลาเข็ง
มา เริ่มเลย
ปลาเข็งเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง เบิ่ง
แซ่บ แซ่บ
ปลาเข็งย่าง
พ่อลุงเราก็หิวข้าวบ่จักคือ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ใส่ละข้าว
ข้าวบ่
ข้าวบ่ทันไปเอา
ระดับ
กินปลาก่อน
ระดับ
กินปลาก่อนเนาะ
กินข้าวนำก้น
อ๋อ
พี่ยังมาถึง
เป็นตาแซ่บเนาะ
ไปได้อีวัน
หาอยากกินฮอดเกล็ดพี่น้อง
อุ้ย พวกคอพากันเผาไฟ โอ้ย ถิ่มใส่ ถิ่มใส่
ว่าในสานี่บ่นี่
โอ้ อยู่ใต้ ไปขาด ไปขาดน้องมันไง มา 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 เขามากิน
เอาครับ เอาเลย เอาเลย กองขี้ไฟมัน อ๋อ ยังเหลือตัวหนึ่งอยู่เลย
เรียกมา หัว
นี่น้องเพิ่นครับ น้องบ่ใหญ่หรอก น้องน้อยๆ แต่ก็พอได้กินอยู่นะ กันบานเนาะ ปลายังโดดอยู่ เบิ่งไปยังไปเบิ่งปลาในกระสัง หลายส่ำใด เออ เบิ่งปลาบ่ ไปย่างบ่หรอบ่ ส่วนมากเขาหลายแต่ปลาเข็ง มันก็ปลาหมอเนาะ พอได้กินบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ปิดไป โอ้ย ธงนาก็แดดฮ้อนฮ้อน เอาเลยครับ เอาเลย
มาพี่น้องมา
มาหว่านโดนแล้วบ่
มาหว่านประมาณเกือบชั่วโมง
โอ้ย มันบ่แม่นปลาค่อ แซ่บอยู่ดอกวะ
มันดีพี่น้องเอ้ย ปลาเข็ง
ปลามันก็เป็นตาแซ่บอยู่นะพี่
มา มา มา
มาแม่ พระเอก
เอาไปเลยครับ เลย
โอ้ย
ชิมมึงเลย
เออ ชิมมึงจักตัว
เบิ่ง ชิมเบิ่ง
แซ่บบ่
มันพี่น้อง มัน
มัน
มันดีแฮงปลาเข็ง
กินแต่บ่มีปลาค่อ มันบ่ค่อยใหญ่
แม่นอยู่
ปลากระใหญ่ก็ออกแฮ
เดือน 4 เดือน 5 จังมา จะไปกินหนอง
หนองใหญ่เนาะ
หนองใหญ่เนี่ย มันแซกมากเลยอะ
ไข่พี่น้อง ไข่ มีหอดไข่ ปลากำลังจะห้อมไข่ครับพี่น้อง
แซ่บอยู่ตัวละเนาะ ปลาค่อก็สิแซ่บบ่เนี่ย
แม่น
กินปลากับแจ่ว นี่อาจจะบ่สุกปานใดมา ไข่เต็มท้องเว้ย
ปลากำลังสิจ่อไข่
ถ่ายไปเบ็ด ถ่ายไป คือเป็นบ่มีปลาตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่ก็ออกแฮ เป็นแต่งมเอาอยู่นี่
โอ้ มันกินแบบบ่ได้ปลาค่อ แล้วก็ปลาดุก
พระมาแต่ไสเนาะบัด คือย่างมานำทาง คนเดียว
มากินข้าวนำกัน
เดินคนละดง
พอกินข้าวเด้อ
สององค์
กินของแล้วเพิ่นว่าซั่น ตอนนั้นบวชมาก่อน
ย่างมาทางพี่น้อง
ได้แต่ บ่แม่นหลวงพ่อเขมร
เพิ่นสิไปวัดนี่บ่ วัดนี้ยังก่ออยู่นี่วัด หึ
นครเซนครับ
เชิญครับ
นครแสนคำ ก็บ่ไกลดอกย่างไปก็ฮอดเนาะ
ก็มีโทรศัพท์แปลกๆเข้ามาก็เลยถามเขาบอกว่า เป็นแม่ของคนชื่อนี้ใช่ไหมบอกใช่ค่ะ
เจ้าไว้ ตัวใหญ่เนาะ
เอาเลยลงเลย
มันก็ มันปลาคอกูว่า
ข้อยก็ย้านเจ้าบ่ว่างข้อยก็เลย <coughs> อันนี้ บ่ทันว่า เพราะแต่ว่ามื้ออื่นข้อยว่างอยู่ ไป
ไปเป็นกลุ่มรถมันจะไปถ่าย ที่นั่งมากยัง ไปเป็นกลุ่มเป็นหมู่
มาพี่น้อง แซ่บมันดีครับ
มานั่งเบิ่งเพิ่นกินข้าวกินเอากินปลา ข้าวเพิ่นบ่ได้เอามานำ
เขาบ่กินกินแต่ปลาพี่น้องเอ้ย
แต่ส่วนมากบ่ค่อยมีปลาข่อเนาะ ได้แต่ปลาน้อย
มีอยู่ครับส่วนหน่อย
มันมีเป็น
ปลาโตบ่มี
มันบ่งมมาจักแล้ว
บ่ได้งมบ่จัก
ปลาเข็งนี่วันจังไดมันก็ถืออยู่แล้ว
อืม
มันบ่หมุนคือปลาค่อ
ปลาคอกับปลาดุกมันกินยาก มันบ่งม
ตีผ่อนไม้เลี้ยงปีอีกที
แต่ได้บรรยากาศแน่นอนเนาะ
อืม
มากินอยู่เป็น
แม่น
ธงไร่ธงนา หาหว่านแห
กินคุปีนะได้กิน ยังบ่ได้กินบ่เบ็ดปีกายกินอยู่เลยเนาะ
ผมพี่น้องเอ้ย ปวด
แต่มาดังไฟอยู่เลย
อืม
ยังบ่ได้ดังบ่ปีกาย
บ่ได้มา บ่
ปีก่อนนั่นบ่
ปีตั้งแต่เอารถอีแตกไถนา
แม่น แต่เอาอีแตก เออ สมมติว่าบ่ค่อยได้มาถือ
มันดีพี่น้องเอ้ย มันดีขนาด ปลาเข็ง
แซ่บแซ่บ
มันดีแล้วปลาเข็ง
มันเป็นปลาธรรมชาติเนาะ มัน
แม่น ปลาธรรมชาติบ้านเรา
ปลาเลี้ยงก็อีกรสชาติหนึ่ง
เอาอีกเอ็ม น้ำ
เอาเลยลง
มันดีเลยนะ โอ้ย มันแซ่บดี มันเงียบๆ เลย เออ
เห็นพ่อลุงเรากินเป็นตาแซ่บ
แซ่บเลยเหรอ กินปลาเด้อพี่น้อง กินปลาเด้อ กินปลาเข็ง บ่มีปลาค่อ
ปลาค่อกระโดดออกเฮียนี้เบิดอะ นี่มันอะไร
เห็นบ่
กับแจ่ว แจ่วบองคือแจ่วหยัง
แจ่วบอง แจ่ว ก็เลย
กล่อง พ่อลุงยังบ่ทัน เรายังแซ่บอยู่ <laughs> กับกินปลาธรรมชาติเนาะพี่น้อง พอดีผ่านมาพอดีมา พ่อเพิ่นกำลังหว่านแห ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวเอ็มก็ขอตัวลาแล้วพี่น้อง ก็ไว้พบไปพ้อกันคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวเอ็มนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะครับ สวัสดีครับ